นี่มันนาฬิกาพี่กิ่งนี่ ไปเอามาจากไหนอะฮะ
ไม่ได้ขโมยนะ
ไปเอานาฬิกานี้มาจากไหน
ไม่ได้ขโมย
อย่านะ หยุดอยู่ตรงนั้นนะ อย่าเข้ามา อย่านะ
พี่งูมาแล้วพี่งูมาแล้วจ้ะพี่งูจะมานี่เร็วนี่เร็วนี่เร็วนี่เวลาแล้วนะแล้วนี่เวลาแล้วนี่
ไม่ อะไรผีงูอะไรล่ะผีงูที่ไหน อะไรล่ะ
เวลานี่ ไง
อ่า
พลิกดูข้างหลังสิคะ
กวินกุดากร สลักชื่อพี่ด้วย
ค่ะ กวินแปลว่าดีงามเพราะฉะนั้นก้อยก็ขอให้ชีวิตของพี่นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปมีแต่สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตไปตลอดนะคะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
นี่มันนาฬิกาพี่กิ่งนี่ ไปเอามาจากไหนอะฮะไปเอานาฬิกานี้มาจากไหน
ไม่ได้ขโมยนะ ไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมยนะไม่ได้ขโมย
ไปเอามาจากที่ไหน เอามานี่
ไม่ได้ขโมย
อย่าไปสิมันเอานาฬิกามานี่
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เอามา
ไม่ให้ไม่
ปล่อยนะ
ไม่ให้
นี่มันนาฬิกาพี่กิ่งจริงๆด้วยอะ ไปเอานาฬิกานี้มาจากไหนไปเอานาฬิกานี้มาจากไหน ฮะ ไปเอานาฬิกานี้มาจากไหนอะฮะ ไปเอามาจากไหน
ไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมย
ไปเอามาจากที่ไหน ฮะ เอามาจากไหนฮะ
นะ พี่งูนั่นพี่งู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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวก่อน มานี่
คุณออกไปทำอะไรอ่ะ
คือ
แค่เพียงเธอมองให้ลึก มองให้ซึ้งถึงในดวงตา แล้วเธอจะได้เห็นความจริง คนคนหนึ่งต้องทรมานแค่ไหนแท้ที่จริงตัวฉันที่เธอว่าใจร้าย ก็มีจิตใจ ที่มันเหมือนเธอ